ส่วนหน้าจอที่เป็นไมโครคอมพิวเตอร์ตัวนี้นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยในคลิปนี้ทาง CRRC QISHUYAN ได้ทำการเชิญพวกเราขึ้นไปลองสัมผัสประสบการณ์บนหัวรถจักรสับเปลี่ยน ซึ่งกำลังจะมีการส่งมอบให้กับ หน่วยงานใช้งานครับ โดยหัวรถจักรคันนี้ก็จะเป็นรุ่น HXN5B ซึ่งเป็นหัวรถจักรตระกูลรถเหอเสียนั่นเอง หรือที่แปลในภาษาอังกฤษว่า Harmony โดยรถคันนี้จะเป็นรถสับเปลี่ยน ซึ่งสามารถทำขบวนในเส้นทางรถไฟสายหลักได้หากมีความจำเป็น เป็นที่นิยมมากในการรถไฟแห่งประเทศจีน แล้วก็หน่วยงานอื่นๆ เช่น ระบบขนส่งมวลชนต่างๆ โดยในหัวรถจักรคันนี้เราก็จะสังเกตได้ว่านอกจากภารกิจสับเปลี่ยนเนี่ย ในหลายๆครั้งเราก็จะเห็นเขาออกทำขบวน ซึ่งก็เป็นขบวนที่เป็นรถสินค้าทางไกลได้ด้วย โดยในคลิปนี้เราจะพาทุกคนขึ้นไปดูการทำงานของพนักงานที่เป็นการทำสับเปลี่ยนภายในโรงงาน แล้วก็เรายังจะพาทุกคนไปดูอุปกรณ์ต่างๆ ที่เห็นบนตัว control ของตัวรถจักรนะครับ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง และอุปกรณ์แต่ละอย่างทำหน้าที่อย่างไร น่าสนใจใช่ไหมล่ะครับ ถ้าสนใจเรามาตามไปดูกันเลยครับ อันนี้คือหัวรถจักรสร้างใหม่นะครับ ยังไม่ได้ทำสี อันนี้คือหัวรถจักรสับเปลี่ยน HXN5B ครับ เดี๋ยวรถจักรกำลังจะเคลื่อนตัวมาหาเรา HXN5B เป็นหัวรถจักรสับเปลี่ยน กำลังสูง อันนี้เดี๋ยวเขาจะขับรถจักรให้เรานั่งกันนะครับ ออกตัวแล้วรถจักร HXN5B คันนี้เป็นรถสร้างใหม่รอส่งมอบนะครับ นะฮะเบาะยังคลุมพลาสติกอยู่เลย อันนี้จากเสียงดังตึ้งตึ้งตึ้งก็จะสังเกตได้นะครับว่าอันนี้เป็นแคร่ล้อแบบ COCO
ก็ลองนั่งรถจักรคันใหม่ ของ
รถจักร HXN5B 5 ก็หมายความว่า โรงงานชีชุเยนนั่นเอง รุ่น B ก็คือรุ่นที่ 2 ของHXN5 อันนี้ นายช่างกำลังจะถอยรถนะครับ HXN5B รุ่นนี้เนี่ยครับเป็นหัวรถจักรดีเซลไฟฟ้าซึ่งออกแบบมาให้สำหรับใช้งานในภารกิจสับเปลี่ยนเป็นหลักแต่สามารถที่จะ ทำงานเป็นหัวรถจักรที่วิ่งบนทางรถไฟสายหลักได้เช่นกัน เนื่องจากเป็นหัวรถจักรที่มีกำลังค่อนข้างมาก เชื่อว่าหลายคนคงมีข้อสงสัยว่าหัวรถจักรเนี่ยขับกันยังไงนะครับอันนี้เรามาอธิบายคร่าวๆกันดีกว่า โดยจุดนี้นะครับคือระบบห้ามล้อก็คือระบบเบรกของหัวรถจักรนั่นเอง นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าบริเวณตรงนี้ก็จะมีเข็มต่างๆอันนี้ก็คือเข็มที่เป็นมาตรวัดลม นะครับ โดยรถจักรเนี่ยหลักๆแล้วเขาจะใช้ระบบเบรกซึ่งเป็นเบรกลมก็จะตัวเบรกตัวนี้ก็จะมีทั้งเบรกรถจักรหรือแม้กระทั่งเบรกรถพ่วงในกรณีทำขบวนเนี่ยเขาก็จะใช้เบรกรถพ่วงหรืออย่างกรณีที่เป็นหัวรถจักรเคลื่อนตัวคันเดียวก็จะเป็นใช้เบรกของหัวรถจักร มีข่าวดีจาก CRRC มาแจ้งให้ทราบครับ
中国中车邀您相聚亚太展，5月29日和30日，我们不见不散。
CRRC ขอเชิญชวนทุกคนร่วมงาน Asia Pacific Rail ในวันที่ 29 และ 30 เดือนนี้ที่ไบเทคบางนาแล้วเจอกันนะครับ หรืออย่างบริเวณตรงนี้เองก็คือคันกลับอาการนะครับโดยปกติเนี่ยเขาก็จะมีตัวคันกลับอาการเนี่ยมาใส่อยู่ตรงนี้เป็นลักษณะคล้ายๆกับมือจับเพื่อโยกนะครับโยกไปด้านหน้าก็คือขับไปด้านหน้าศูนย์นี่คือเป็นเหมือนกับเป็นอธิบายง่ายๆสำหรับรถยนต์ก็คือเป็นเกียร์ว่างแล้วก็ถอยหลังก็คือเป็นเกียร์ถอยนะครับ บริเวณตรงนี้ก็คือตัว control panel ตัว control ตัวเนี้ยถ้าเราโยกเนี่ยก็จะเป็นตัวจ่ายกำลังไปที่ล้อของรถไฟอย่างที่หลายคนเคยได้ยินกันนะครับรถจักรดีเซลไฟฟ้ารถจักรดีเซลไฟฟ้าคืออะไรครับตัวนี้ก็เปรียบเสมือนสวิตช์ไฟผมอธิบายง่ายๆว่าถ้าเราเลื่อนไปเพียงนิดนึงเขาก็จะจ่ายไฟในกำลังที่น้อยให้หัวรถจักรมีกำลังน้อยในการลากหรือวิ่งช้าๆนั่นเองเมื่อเราเลื่อนไปสุดถึง step 8นะครับอันนี้เราจะเห็นว่าสูงสุดคือ step 8 step 8เนี่ยก็คือจ่ายกำลังสูงสุดไปที่ล้อแล้วก็เครื่องยนต์ของหัวรถจักรนั่นเองซึ่งใน step นี้เครื่องยนต์ก็จะทำงานในรอบสูงสุดครับ ตัว control panel ตรงนี้ก็จะเป็น สวิตช์ไฟต่างๆนะครับผมยกตัวอย่างอันนี้ก็คือเป็นไฟห้องขับ ตัวนี้เป็นไฟอ่านหนังสือ เป็นต้นครับ และอย่างหัวรถจักรเนี่ยถ้าสมมุติว่าพนักงานต้องการคุยกับบุคคลอื่นๆจะทำยังไงตรงนี้ครับเราก็จะมีวิทยุสื่อสารให้พนักงานได้สามารถติดต่อสอบถามแล้วก็ติดต่อพูดคุยกับหน่วยงานหรือบุคคลอื่นๆที่เกี่ยวข้องในหน้าที่ได้ครับ
你把那个之前的那个技术里面放进去，然后放到那个前面去。好，我回去看一下，重新改一下吧。
เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับรถสับเปลี่ยนเนี่ยด้วยความว่าพนักงานอาจจะต้องทำงานสับเปลี่ยนเป็นเวลานานฉะนั้นความเป็นอยู่จึงเป็นสิ่งสำคัญครับอันนี้ทางผู้ผลิตเขาก็เลยใส่กาต้มน้ำเอาไว้ให้สำหรับต้มชากาแฟหรือแม้กระทั่งสิ่งนี้ครับมีไมโครเวฟด้วยสำหรับอุ่นอาหารกินนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการใส่ใจในคุณภาพชีวิตของพนักงานขั้นสุดเลยทีเดียว
ถ้าเป็นรถจักร
ส่วนหน้าจอที่เป็นไมโครคอมพิวเตอร์ตัวนี้นะครับเขาก็จะมีบอกอาการต่างๆของรถเช่นสถานะ รถวิ่งไปแล้วไกลเท่าไหร่ กำลังเท่าไหร่ แล้วก็ระบบลมต่างๆ เครื่องยนต์วิ่งอยู่ที่กี่รอบต่อนาทีอันนี้ผมอธิบายคร่าวๆนะครับ อันนี้เข้าสู่ช่วงสาระริมรางกันนะครับเรามาแนะนำกันนะครับว่าข้อความที่เราเห็นด้านข้างรถสื่อความหมายอะไรบ้างบริเวณ plate สีบรอนซ์ตัวนี้ก็คือ nameplate ของผู้ผลิตรถในที่นี้ก็คือ CRRC QISHUYAN ถัดมาทางด้านซ้ายมือก็คือความเร็วให้บริการสูงสุดที่รถได้ออกแบบเอาไว้ ถัดมาที่เห็นเป็น เครื่องหมายด้านนี้นะครับก็คือจุดยกรถ ถัดขึ้นมาทางด้านบน HXN5B 7044 HXN คือหัวรถจักรดีเซลไฟฟ้ารุ่น เหอเสีย 5 หมายถึงโรงงานชีชเวียน B คือรุ่นที่ 2 7044 คือหมายเลขรถครับ ตรงบริเวณที่เป็นสัญลักษณ์คล้ายๆกลมๆตรงกลางคือตรากิจการรถไฟจีนถัดขึ้นไปด้านบนเขียนว่าต้าถงตี้เถี่ยหมายความว่ารถคันนี้เป็นของรถไฟใต้ดินเมืองต้าถงครับถ้าเป็นของการรถไฟจีนก็ได้เขียนว่าอยู่แขวงไหนสังกัดโรงรถจักรอะไร สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับหัวรถจักรของรถไฟจีนที่เราตั้งใจนำมาฝากกันสำหรับใครที่มีเวลาว่างในวันที่ 29 และ 30 เดือนนี้อย่าลืมมาเจอกันที่ไบเทคนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ